สวัสดีครับนะครับก็มาอยู่กับ นะครับ ช่อง Rookie Trader นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นแนวทางการต่อยอดนะครับการทำกำไรจากการเทรดปกติของเรานะครับ ว่าเราจะต่อยอดการเทรดของเราเนี่ยยังไงนะครับ ให้มีเงินเข้ามามากขึ้นนะครับ หรือพัฒนาตัวเองให้ได้ ยิ่งขึ้นนะครับ จากการเทรดปกติแบบเดิมของเราโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องหานะครับที่ที่เราจะ ทำการเทรดได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับคือมองหรือว่าคิดได้อยู่สองอย่างนะครับนะคือหนึ่งการขายสัญญาณเทรดนะครับให้กับ สมาชิกที่เข้า Copy สัญญาณเทรดของเรานะครับกับอันที่สองคือไปสอบกองทุนเทรดนะครับ เขาจะให้พอร์ตเรามานะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการขายสัญญาณเทรดกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ การขายสัญญาณเทรดหรือ Copy Trade ของเราเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นสองหลักแล้วกันนะครับสำหรับผมนะคือหนึ่งนะครับเป็น Master นะครับของกับโบรกเกอร์ที่เขาเปิดให้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น eToro นะครับ My ไอ เอฟ บี เอส นะครับ Octa เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ไอ ซี Market ครับจริงๆมีอีกเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมเอามาไม่หมดนะครับแค่ยกตัวอย่างให้รู้ว่าโบรกเกอร์ Forex ที่เราเทรดกันอยู่เนี่ยนะครับบางโบรกมันสามารถให้เราเป็น master สำหรับการ Copy Trade ได้นะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการผูกบัญชีนะครับกับแพลตฟอร์มต่างๆที่เขามีให้เลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเป็นลูกค้ากับโบรกเกอร์ต่างๆที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับจะใช้โบรกเกอร์ไหนก็ได้นะครับขอแค่เราผูกบัญชีเข้ากับแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับเช่น Zulu Trade นะครับ MyFXBook แล้วก็ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นะครับก็สามารถขายสัญญาณเทรดได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะขอแนะนำแค่ เดี๋ยวอีกอันนึงนะครับสองอันนะครับคือ Octa Forex กับ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะขอพูดอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการเทรดให้กับกองทุนนะครับอันนี้ก็ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่มีฝีมือพอมีวินัยมากพอนะครับก็ไปสมัครเทรดนะครับกับกองทุนเขาเปิดให้เทรดอยู่แล้วนะครับก็สมัครสอบกับเขาไปนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นนะครับจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างสาม อ่าสาม firm ใหญ่ๆแล้วกันนะคือมี อ่า เอฟ ที เอ็ม โอ นะครับนะนี่นะครับ The ห้า อ่า The ห้า Ear เนี่ยหรือ ไฟว์ Ear นะครับออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับแล้วก็ City Trader นะครับก็สามารถไปสมัครสอบได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยเคยสมัครสอบกับเอ่อ เอฟ ที เอ็ม โอ นะครับปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับเนาะ อ่านะครับตอนนั้นเป็นมันสามารถมีพอร์ตทดลองให้เราก่อนที่เราจะจ่ายเงินไปสอบจริงได้นะครับก็ยังไม่ผ่านนะ เพราะว่าช่วงนั้นไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวปีหน้านะครับจะจะลองสอบใหม่นะครับสำหรับการเทรดให้กองทุนนะครับอันนี้ถ้าใครสนใจยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับเผื่อผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มา บอกกับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับหรือสามารถไปศึกษาเองได้นะครับมีหลายเพจมากนะครับเนาะ ที่เขาพูดถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ลองไปหาศึกษาดูนะครับสำหรับการเทรดให้กองทุนนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะพูดถึงการขายสัญญาณเทรดละกันนะครับ อันแรกนะครับผมขอพูดถึง Octa เอฟ เอ็กซ์ นะครับเนาะ Octa เอฟ เอ็กซ์ นะครับเป็นโบรกเกอร์สำหรับการเทรดปกติของเรานี่แหละนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ ขอพาทุกคนนะครับไปดู อ่าโบรกเกอร์นี้นะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะสามารถเทรดนะครับขายสัญญาณเทรดได้ยังไงนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าต่างพื้นที่การเทรดของอ่าโบรกเกอร์นะครับ Octa เอฟ เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โบรกนี้นะครับมันดียังไงมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดกันอีกคลิปละกันนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงแค่นะครับ การ อ่าเป็นผู้ขายสัญญาณเทรดนะครับ เนาะหรือการ Copy Trade นะครับโอเคนะครับ มันจะมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Copy Trading นะครับเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ สำหรับนะครับคนที่สมัครเข้ามาแล้วยังไม่ได้เป็น อ่าไม่ได้เป็น Master Trade หรือ Master Copy เนี่ยนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยนะครับ ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่ะโอเคอ่าตอนนี้เดี๋ยวของผมมัน อ่าตอนนี้มันไม่ได้เข้าบัญชีอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเข้าสู่ระบบนิดนึงนะครับ มันหลุดไปนะ เพราะว่าผมไม่ได้เข้า ตรงนี้นานนะครับ <coughs> อ่ะมาละนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ มันจะมี อ่าขึ้นให้เราว่าเราจะยินดีที่จะเป็น Master Trade ไหมนะครับ ก็ก็กดเข้าไปง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีคนสนใจจริง ๆ หรือไม่รู้วิธีการทำจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับ แต่วันนี้นะจะพูดถึงว่าการที่เราจะขาย สัญญาณเทรดของเราเนี่ยขายยังไงนะครับ ก็อ่ะก็มาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเอาดูยอดนิยมมากที่สุดแล้วกันเนาะ อ่ะก็ดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยครับ trader แต่ละคนหรือตัวเราก็ได้นะครับนะทำกำไรได้ประมาณนี้นะก็จะมีคนมา Copy สัญญาณเทรดของเรานะครับ หรือเราจะเข้าไป Copy สัญญาณเทรดของเขาก็ได้นะครับ เอาของใครดีเนาะ เอาของอคนนี้แล้วกันนะดูกำไรเยอะๆนะครับ เห็นกำไรเยอะๆเราก็ อ่าอาจจะไม่ได้ดีอย่างนั้นก็ได้นะครับเนาะอันนี้เขาก็กำหนดราคาไว้นะครับเนาะว่า สามสิบเอ็ด ค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็อันนี้คือกลยุทธ์ของเขานะครับ ที่เขาบอกว่ารายละเอียด ในการเทรดของเขามีอะไรบ้างนะ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่เราให้เราดูนะครับอ่ะอันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะ Copy สัญญาณเทรดนะครับ แต่ถ้าเรานะครับอยากจะขายสัญญาณเทรดของเรานะครับ เราก็ต้องมาที่พื้นที่ master ของเรานะครับ อ่ะพื้นที่ master ของเราก็จะบอกนะว่าเรามีกำไรมีขาดทุนเท่าไหร่นะครับ อ่ะของผมก็มีอยู่สองบัญชีนะที่ผูกไว้ เดี๋ยวถ้ามีคนสนใจมากๆผมจะเปิดอีกบัญชีหนึ่งแล้วก็ทำสำหรับการ Copy Trader Trading ให้ดูนะครับว่าสมัครยังไงเนาะก็อันนี้ก็ดูนะครับว่าเรามีกำไรเท่าไหร่โตกี่เปอร์เซ็นต์ขาดทุนเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้คือรายได้แรกนะครับคือการขายสัญญาณเทรดนั่นเองนะครับ โอเคต่อมาอันที่สองนะครับที่เราพูดถึงกันก็คือการผูกบัญชีกับ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นะครับ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ คืออะไรนะครับ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ ก็คือ แพลตฟอร์มนะครับที่ให้เราเนี่ยนะครับเป็นชุมชนแล้วกันเนาะที่ขายสัญญาณให้ความรู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึงครับแล้ว ระบุรายละเอียดของ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับในส่วนของการขายสัญญาณเทรดเท่านั้นนะครับ ก็ใน เอ็ม คิว แอล ไฟว์ เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ขายกันโดย เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ถ้าเรามี เอ็ม ที โฟร์ เราก็สามารถผูกบัญชีเข้ากับ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ แล้วก็ขายสัญญาณเทรดได้ นะครับ จากการเทรดปกติของเราเลยนะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับ มีหลายๆท่านนะครับ trader หลายๆคนที่เขา อ่าอันอย่างคนนี้ก็ได้นะครับ มีคน Copy ของเขาเนี่ยตั้ง สี่ร้อยสิบแปด คนนะครับ คือกำไรเขาโตมากอย่างเงี้ยนะครับ คนก็ไปลงกับของเขานะครับ แล้วก็สามารถเก็บรายได้จากคนเหล่านี้อยู่ สามสิบอ่า เหรียญต่อเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ก็นะครับเราก็สามารถขายได้นะครับ เนาะวิธีการทำผมได้ทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือแนวทางที่สองที่จะทำให้เรานะครับ มีรายได้จากการเทรดนะครับอ่ะสรุปนะครับวันนี้ก็คือ นะครับให้เรา เปิดใช้บริการนะครับกับโบรกใดก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเป็น master trade กับเขาซะ หรือไม่ได้เป็นลูกค้านะครับ ก็มาผูกบัญชีกับ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ ได้นะครับ แต่ว่านะครับ จริงๆแล้วไม่ทำกับ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ ก็ได้นะครับทำกับ Sudo Trade ก็ได้นะครับ มีคนมา ติดตามสัญญาณ Copy ของเราก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ถ้าใครสนใจอะไรหรือผมพูดอะไรไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์หรือสอบถามได้นะครับ ยินดีนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็เป็นผู้ที่ มือใหม่เหมือนกันเนาะนะครับ ก็อยากจะแชร์สิ่งที่ผมรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือถ้าใครมีข้อมูลที่มากกว่านี้ก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปนะครับ อ่ะเราจะพัฒนาสังคมเทรดของประเทศไทยให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็แชร์แชร์ความรู้กันเข้ามาได้นะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ